นัดเป็นไงบ้างน้องหมดไหมหมดไหม
ไม่หมดครับผมพี่เขาก็ต่อย
โอ้โหวันนี้วันนี้ร่างกายดีมากเลยอะ
ครับผมพี่เขาก็ต่อยยาก
เดิน ต่อยยากไหม
ครับผมพี่เขาต่อยยาก
มีจังหวะเตะขาสวยๆหลายหลายที่เลย
ครับผม
มันยังไงเตะได้ไม่ต่อเนื่องหรือว่าไงครับ
ก็พี่เขาก็ต่อยยากด้วยนะครับ
อืมพอเขาโดนแล้วเขาเขากันได้เนาะ
ครับผม
โดยรวมวันนี้การตัดสินเราโอเคไหม <laughs> เอาเอาจากใจเลยจากใจเลยไม่ต้อง
ก็ไม่ไหวครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็
ไม่ต้อง ครบยกนี่เราเราคิดว่าเราชนะไหม
ก็คิดว่าชนะครับ
อืมอืม
ครับ
เกมห้ายกเนี่ย ทั้งห้ายกเลยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นผู้ชนะครับน้อง
ก็ผมเดินตลอดนะครับแล้วก็ทำได้ด้วย
อืม เดินแล้วทำได้
ครับผม
อืมอืมอืมแหมสองครั้งสองคราก็ยังไม่สำเร็จเนาะ
ครับผม
ภาคสามจะมีโอกาสไหม
ยัง
อะแล้วมูลมองไง มองยอดเหล็กเพชรมันเป็นไงวันนี้น้อง
ผมผมมองชนะครับ
มองชนะใช่ไหม
ครับ ก็เป็นตัวเดินนะครับ
อือฮึอือฮึ
ก็เก็บก็เก็บอาวุธได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้ร่างกายดีวันดีคืนเลยนะ
ครับผม
นะ
ครับผม
กลับมาแล้วแหละแบบนี้
ครับผมก็ก็
นะตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมยังครับ
ครับผมก็โอเคแล้วครับ
นะแพ้วันนี้ก็ต้องบอกว่าความมั่นใจไม่น่าจะหายไปไหนนะ
ครับ ไม่หายไปไหนครับก็ก็ถือว่าต่อยดีแล้วครับ
เนอะเพราะเพราะ อืม
ก็ต่อยผมก็ต่อยดีแล้วครับ
อืมอืมอืม
ผมก็ทำหน้าที่ดีแล้วครับ
ครับ
พี่เขาก็ยอมรับพี่เขาก็ต่อยยาก
อืมอืมก็สไตล์เขาจุกจิกอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
อะจากนี้ไปน้อง วันนี้วันสิ้นปีแล้ว ฟอร์มไฟต์สุดท้ายของปีอาจจะไม่ผลอาจจะไม่เป็นใจแต่ว่าฟอร์มการชกก็ถือว่าโอเคเลย
ครับผม
ปีหน้าวางแผนวางเป้าหมายไงบ้างครับวันน้องของเรา
ทีมหน้าก็จะก็ดีกว่าเดิมครับผม ก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
น้ำหนักไหนดีครับตอนนี้ที่ว่าดีที่สุด
ก็ ร้อยสามเก้านี่แหละครับ
ร้อยสามเก้านี่เลยนะ
ครับผมครับผม
ในใจนี่มีใครไหมอยากจะเจอ
ก็แล้วแต่
เพชรมหาชนไหม
ผู้ที่ ครับผมก็ได้ครับ
เพชรมหาชนก็คาใจอยู่
ครับผม
กุหลาบดำเขาก็คาใจเรา
ได้ครับได้
สองคนนี้ถ้าให้เลือกต่อยกับใคร
เอาใครก็ได้ครับผมครับขอแค่ให้จัดก็พอแล้วครับ
ใครก็ได้ใช่ไหม ขอแค่จัดนะ
ครับผม
อะโอเคน้องวันนี้ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าแฟนมวยก็ชื่นชมเยอะเลยพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ก็ขอบคุณแฟนมวยที่ให้กำลังใจครับผมวันนี้ผมถึงผมจะไม่ชนะ ก็เต็มที่แล้วครับผม ครับผม
ครับผมสู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะครับวันนี้ถึงจะแพ้นะ ถึงจะแพ้นะครับ
ก็กรรไกรตัดสถานเดียวอะ
กับอีกคนหนึ่งในวงการมวยทีเดียวนะครับเจ้าของค่าตัวเงินแสนนะครับคู่ชกของเขานะครับ เรียกว่าเป็นทายาทของภาคอีสานจังหวัดแดนใต้อีกแล้วนะครับเป็นนักชกจากเมืองหลวงมาจากสี่จังหวัดประนองสองอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลูก
ใช่ไหมเนี่ย
ของทางนั้นน่ะอันนี้ของ
นี่ของผมนี่
ยิ้มยิ้มเยอะเกินไป ยิ้มเยอะเกินไป
ของบางปีนี้ยังไม่ได้ยิ้มเลยครับ
ยังไม่ได้ยิ้มเลยเหรออ่าอ่าเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์นะ อ่า แพ้จริงครับ โอเคครับผม แดงไม่เตะขา ก็เตะแล้วครับ พอเตะแล้วก็หน้าเขาก็กันได้อะพอโดนเจ็บเขาก็ต้องกันป้องกันตัวแล้วครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ หน้าเสมอ อ่ะหน้าเสมอเดี๋ยวก็บ่นกันอีกนะครับลองสองข้างไม่ได้ตังค์อะไรอย่างนี้
ออกไปเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวอ่านี่
ได้ครับ
อ้าวเดี๋ยวรูปกันไปครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่า
แฟนมวยเข้ามาขอถ่ายรูปบอกว่าผมได้ตังค์เพราะพี่ครับโอ้จัดไปครับ
ไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะครับสำหรับวงการมวยของเรานะครับ นี่เป็นนัดสุดท้ายของปีที่เห็นแล้วแบบ
ไปพี่เอาเลย
อ่ะเดี๋ยวรอ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับเบียร์
สวัสดีครับพี่
เป็นไง โดนเตะขารู้สึกว่า
เจ็บครับเจ็บ
สะดุ้งเหมือนกันนะ
สะดุ้งครับ
ตรงไหนตรงไหนไหนดูหน่อยดิ
นี่พี่
จะนั่งขี้ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เจ็บมายกสามครับพี่
ยกสามโดนเยอะเนาะโดนเอ้ยไม่ใช่โดนเยอะโดนแรง
ครับผม ใช่ครับหนักครับ
แล้วยังไงถึงตัดสินใจยืนปักหลักแรกกับยอดเหล็กเพชรอ่ะ
ลูกพี่บอกว่าถ้าถอยเรายังเจ็บครับ
อืม
คือเราต้องเดิน
จัง
ครับเดินไปเลย
จังหวะโดนศอกก็มี
ใช่ครับ
มึนไหม
ก็ไม่ครับโดนสองไม่มึนครับ
ไม่มึนโดน
ครับ แต่โดนขาเจ็บ
โดนเต็มๆนะ
ครับ
โดนศอกเต็มๆไม่มึนแต่โดนขาเจ็บ
ไม่มึนครับ ใช่ใช่ครับ
ก็ก็สมราคาแหละเขาเป็นจอมเตะขา
ใช่ครับ
ที่หนักที่สุดของประเทศ
ใช่ครับ
เป็นไง ชนะวันนี้แล้วความมั่นใจอะไรมันกลับมาเหมือนเดิมไหมตอนนี้
ใช่ครับก็เราก็บอกไว้แล้วว่าไฟต์ที่แล้วอ่ะไฟต์แรกที่เรากลับมาต่อยร่างกายเรายังไม่ดีแต่พอไฟต์นี้เราซ้อมแล้ว
อืม
เราเริ่มเราเร่งเรารู้ตัวเองว่าเราเร่งขึ้นครับ
อืมอืม เมื่อกี้ตอนพักยกเห็นสแขกโทรหาพี่โบ
ใช่ครับ
ยังไง แก้เกมยังไงสแขกแก้เกมยังไง
ก็คือนั่นแหละครับเหมือนที่บอกว่าถ้าเรายืนยืนยืนรับอย่างเดียวอ่ะเราเจ็บเดี๋ยวบอกว่าลูกพี่บอกว่าเนี่ยเจ็บแล้วเราก็ต้องเดินใส่
อืม ก็ตัดสินใจ
ใช่ครับยืนแรกปักหลักแรกครับ
ปักหลักแรกเลย เกมไปถึงตรงไหนแล้วทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่า เอ้ย วันนี้เป็นของเราละ
กลางยกปลายยกสี่เราเราเริ่มแทงได้ปุ๊บเขาก็เริ่มเห็น พอโดนยุบ
อืมอ่ะฮะ
พอเราเริ่มแทงเขาก็เริ่มยุบเขามีอาการใช่
อ่า ครับ ครบยกนี้มั่นใจเลยใช่ไหมครับ
มั่นใจครับมั่นใจ
มั่นใจ
ครับผม
ไฟต์ต่อไป
ก็ใครก็ได้ครับก็คือทีแรกมันกับพี่ถามว่าดราม่า
อ่า
ตอนก่อนชกมันมันมีแรงกดดันไหมผมถามว่ามันก็มีแรงกดดันเพราะหนึ่งปีนี้เรายังไม่ชนะใครเลย
ครับ
ใช่ครับแล้วความกดดันคือหน้าเสือ
อืม หน้าเสืออืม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 
ใช่ครับแล้วก็ ต่างคนก็ต่าง อย่างว่าในโลกโซเชียลใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ทำให้เรากดดันตัวเองด้วยครับ
อืม พอกดดันปุ๊บมันทำให้เกมการชกค่อนข้างอึดอัดเลย
ใช่ตึงครับ ตึงครับ
โอ้ถ้าวันนี้ไม่ชนะนี่ก็ต้องบอกแพ้ข้ามปีเลยนะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นไฟท์ที่ดีนะ
ใช่ครับ
ก่อนข้ามปีคว้าชัยชนะได้
ก่อนข้ามปี ครับผม
น้ำหนักที่เก่งที่สุดตอนนี้เลย เท่าไหร่
ก็คือไม่เกินร้อยสามแปดครับ
ไม่เกินร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดนี่คือว่าโอเคแล้วครับ
โอเคเลยต่ำสุดกว่านี้ได้ไหม
ครับผม ได้ร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่โอเคแล้วพี่ตอนนี้ครับ
สาม สามสามเจ็ดสามแปด
ครับผม
ถ้าจะปล่อยไปสามเก้านิดนึง
ก็ต้องดูว่าชกกับใครเลยว่าได้ครับ
เออให้ให้ลูกพี่ตัดสินใจดีกว่านะแต่เก่งๆเราร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปด
ใช่ครับ ครับผม
ในใจไม่มีเหรอ
ก็ใครก็ได้ครับ แต่ว่าก็ในใจก็ยังมีที่ว่าน้องอังกฤษแหละครับ ที่ว่าประกบกันที่ว่าไม่ได้ว่าท้าน้องนะครับแค่แค่ประกบกันแล้วยังไม่ได้เจอครับ
อ่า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 คือ มั่นกันหลายทีแล้วถอนมั่นกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูฟอร์มเขาแล้วกัน
ครับผม
อ่ะสุดท้ายฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยน้องวันนี้ โอ้ยพี่พี่โบ้เท่าไหร่เนี่ย
ครับผม
สจโต้ง
ครับผม
สองหมื่น
ครับผม
โอ้ยสแขกสามหมื่นห้าหมื่น
ครับผมขอบคุณสจโต้งเลยครับสำหรับอาชีพไฟนี้ครับผม
โอ้ย ยิ้มหน้าบานแล้วคืนนี้เที่ยวไหนดีกว่าเนี่ยเงินเยอะแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวติดต่อ
พาพี่ไปด้วยนะ
ไม่มีปัญหาพี่
อ่ะฝากอะไรแฟนมวยหน่อยน้อง
ครับ
ฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ก็ขอบคุณ FC ก้าวหน้าและขอบคุณแฟนมวยทุกท่านนะครับ ที่วันนี้มาเชียร์และให้กำลังใจครับ ก็วันนี้ได้เอาชัยชนะไปฝากปีใหม่ลูกพี่แล้วก็ขอบคุณลูกพี่มากๆครับ ที่คอยให้คำแนะนำและคอยให้กำลังใจเสมอครับ ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ก้าวหน้าอพิมลศรีครับวันนี้.